สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็สิมีรถคันใหญ่ๆยาวๆมานำเสนอให้พี่น้อง ได้เบิ่งนำกันนะคะเนาะ นี่ค่ะคันนี้เลยนะคะ ใหญ่ยาว เครื่องดีแรงดีค่ะ สวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะ
สบายดีครับพี่น้องอ่ะ พ่อกับพี่กับน้องมื้อนี้ตรงกับวันที่ 27 สิงหาคม นะครับ 2568 ครับไอ้ เอากับเวลาบ่ายค่อยๆนะครับบ่าย4โมงแลงนะครับ 16 นาฬิกากับอีก 2 นาที นะครับเอา นะครับบ่บอกหลายยายห้างนะครับมื้อนี้นะครับมาพอพี่พอน้องมื้อนี้นำเอาตัวฮีโน่ เมกานะครับเป็นฮีโน่เมกา FC เมกานะครับไอ้รูปหล่อนะครับกะ รถคันนี้จดทะเบียนแรกเริ่มเดิมที 2548 นะครับเป็นตัว ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ power air นะครับพี่น้องนะครับครบสูตรนะครับตัวนี้ นะครับเป็นรถนำเข้าจากสารคามน้ำบ่ต้องนะครับสารคามน้ำบ่ต้องนะครับพี่น้องนะครับ นะครับบ้านโกตุกเองนะครับแต่ว่าคนละอำเภอ นะครับรถคันนี้นะครับความยาวนะครับอยู่ที่5เมตร50นะครับ โกตุกเปิดราคาให้พี่ให้น้องนะครับให้อ้ายน้องพิจารณานำกันในราคา
เท่าไดค่ะ อืมๆ
420,000 บาท 420,000 บาทเอาในราคา 420,000 บาทสภาพได้ซ้ำใดพี่น้องสิได้อย่างเนี้ยมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องนะครับ รถคันนี้นะครับ สีสันมันนะครับ หน้าเดิมข้างเดิมนะครับสีเดิมนะครับห้อยนะครับมีร่องรอยเป็นสนิมนะครับนี่คือเดิมร่องรอยผ่านการใช้งานไม่ได้บ่ได้ผ่านการเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวกดตุกจังว่ากันนะครับมื้อนี้เขาว่ากันตามสภาพนี่สักวันนะครับเอาขายกันตามสภาพรถทั้งคันนะครับมี เก็บสีประตูด้านซ้าย นะครับประตูด้านซ้ายแต่เฉพาะประตูนะครับแต่ว่ากะ บ่ถึงกับหนาจนเกินไปนะครับฟังทางนี้ บางๆครับพี่น้อง นะครับเอาเบิ่งเก๋งภายในนำกันเก๋งภายในนะครับรถคันนี้เป็นรถล่องนะครับรถล่องนะครับรับจ้างเป็นรถล่องนะครับ เจ้าของเดิมตีตู้นอนมาเรียบร้อยนะครับเจ้าของเดิมตีตู้นอนมาเรียบร้อยนะครับตีตู้นอนมาเรียบร้อยประมาณนี้นะครับหนาคนโซนบ่มีหม่องแตกหม่องหักนะเครื่องเสียงจับมาเต็มนะครับแต่ว่าเปิดบ่ได้พอคนตุกเปิดบ่เป็น
เปิดบ่เป็น
จากว่ามันห่างหรือมันบ่ห่างปัดไปบ่ต้องไปซีเรียสกับมันนะครับเรื่องระบบเครื่องเสียงนะครับคนตุกก็บ่เข้าใจคือกันเขาเปิดกันจังไดนะครับพี่น้องฮอดบ่ได้ถามจ้อย
มานี่
ผู้ขายเป็นพอเฒ่า ผู้เจ้าของรถนอนอยู่นะ เครียดเลยพอเฒ่าสิริบุญเนาะ
เออ
<laughs> นี่นะครับสวยๆนะปิดประตูแก็บจะมาปานสาวสำน้อยยืนตรงสวัสดีจ้านะครับมาเบิ้งนะครับตัวชูโรงอีหลีรถคันนี้นะครับเป็นกระบะมีเนียมนะครับเป็นกระบะนะครับมีเนียมนะครับ
อ่ะ
สลับกับสเตนเลสนะครับเป็นมีเนียมกับสลับกับสเตนเลสมีเนียมนี่เป็นมีเนียมชนิดหนาๆครับพี่น้องนะครับมันมีเนียมแบบอัน หูโยนปินโตดิบ่เป็นแบบนั้นเด้ <laughs> คนละชนิดมีเนียมตัวนี้เป็นมีเนียมนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ พี่น้องหนาๆนะครับ มีโลโก้สแตนเลสใหญ่ๆนะครับ เขาเอิ่นมาอีหยังนะครับราวกันหมาตัวข้างล่างนะครับราวกันหมาข้างล่างก็เป็นสแตนเลส นะครับ ความยาวอยู่ที่5เมตร50นะครับ เป็นนะครับมีเนียมตลอดทั้งยวงนะครับข้างล่าง
ของคัสซี่เลยค่ะ
นะครับ ข้างล่างเป็นเหล็กนะครับ
ค่ะได้
เป็นเหล็กล่างนะครับคัสซี่สีเดิมโรงงานบ่ต้องสืบสวยใช้คำว่าสวยมาก นะครับ ใช้คำว่าสวยมากนะครับคัสซี่นี่ใช้คำว่าสวยมากนะครับขั้นล่างนะครับ ตัวตรงตัวนี้ตรงเป็นเหล็กนะครับล่างนะครับ ตัวคัสซี่เทียมตัวล่างตัวขางนี่ตัวขางนี่นะครับ ตรงเป็นตรงเป็นขางเป็นเหล็กหมดแล้วนะครับ เป็นเหล็กหมดแล้วนะครับ เป็นเหล็กซี่ล่างทั้งหมดนะครับ เป็นเหล็กซี่ล่างทั้งหมดยางนะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ เป็นยางเรเดียนนะครับ 9.5 R 17.5 ตัวนี้ไม่มียางใน ตัวนี้ไม่มียางในนะครับ ทั้ง 6 เส้นนะครับ เป็นเรเดียน เป็นล้อแม็กทั้ง 6 เส้น นะครับ สวยๆนะครับ มาทั้งดาก นะครับ ทั้งดากนี่ยังมาท่านได้เก็บรายละเอียดนะครับโกตุกที่เก็บให้ไหมไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ ไฟท้ายเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เป็นสแตนเลสเมดล่ะนี่มุนี่เลสเมดนะครับ พื้นนี่เป็นเลสเมดนะครับ ข้างในเป็นเหล็กนะครับเหล็กหนาๆนะครับ พี่น้องได้เห็นน้ำกัน นะครับ จอดยืนสวยนะครับ จอดสวยยืนงามนะครับ เอานะครับมาเบิ่งน้ำกัน ยาวมาทางนี้บางคนนะครับ บางคนเป็นสแตนเลสบางคนเป็นสแตนเลสแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับหำใหญ่จะบอกไว้ให้คือ F โรงงานนะครับเขาให้เขาสวนไม่มีปัญหา อันนี้คือ F โรงงาน F แท้แน่นอนครับ F นะครับของ Isuzu ก็คือ Rocky นะครับเป็น FBR ของ Hino เป็น FC นี่คือตัวแท้นะครับ Hino FC Mega เบรก นะครับเป็นเบรกระบบเบรกแบบทิฟฟี่ นะครับเป็นระบบเบรกแบบทิฟฟี่ นะครับ ใช้ลมดันน้ำมันนะครับเอาเป็นเบรกขนาดแท้อันนี้คือของแท้แน่นอนครับ บ่แมนคือ แบบบ่ได้ เป็นแบบแต่งนะครับบ่แมนเบรกแต่งอันนี้คือเบรกแท้นะครับข้างหน้าเกียงภายในกับประมาณนี้ นะครับเกียงภายในนะครับ สีสันนะครับคือ ตามอายุการใช้งานเลยนะครับให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันจะๆนะครับขับดีขับสนุก ใช้คำว่าขับสนุกมากนะครับคุณตัวขับมาเองรถคันนี้นะครับอ่ะถอยก่อนตะกล้อง
นะ
นะครับ เดี๋ยวก็ตุกสิให้เบิ้งเครื่องยนต์น้ำกันนะครับ
เปิดเลย ยกเลยค่ะ
ยกหัว ครับ ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องฮีโน่ FC นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัว KO 5นะครับ KO 5 KO 5C เหรอ ตัวนี้น่าจะเป็น KO 5C คันคนตุกจำบ่ผิดเดี๋ยวต้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ145แรงม้าของอีซูซุนะครับ145แรงม้าเป็นรถห้างแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เป็นรถห้างแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อพี่น้อง หัวเหอนะครับพี่น้องในเบื้องน้ำกันพื้นหัวยังเดิมโรงงาน นะครับแอร์ต้องได้เก็บนะครับแอร์นี่ต้องได้เก็บรายละเอียดนะครับแอร์นี่ต้องได้ไปแต่งนะครับเพราะว่ารถจอด2 ปีครับพี่น้องนะครับแอร์ก็ไม่เย็น นะครับ แอร์ก็ไม่เย็นแถมขี้หนูกินขี้หนูพร้อม
จ้ะ
เอาฟังเสียงเครื่องยนต์น้ำกัน แกไปฟังทางพุ่นก็ได้เจ้า
ฉันไปฟังทางนี้ติ
ไปทางพุ่น
เอาเบิ่งทางนี้กันค่ะ
ฟังทางนั้นนำกันนะครับ
อืม
ฟังเสียงเครื่องยนต์นำกันนะไอ้นะ ไม่ต้องเติม ตัวนี้เป็นปั๊มสายนะครับเป็นปั๊มสายธรรมดานะครับเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับแต่ไม่ใช่ common rail นะครับเป็นอินเตอร์คูลเลอร์แต่ว่าบ่แม่น common rail นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบอินเตอร์คูลเลอร์ นะครับ เอากันเลยแห้งๆ อย่าได้ไตป๋า นะครับพี่น้อง นี่ ยันจะไตป๋า เอาต้องโดนเลยครับ เก็บมันสีเงา
เครื่องดีมาก
โดนซ่า บ่ต้องเสือกยันจะไตป๋าเอาเอาจับกัน
ค่ะ
นะเดี๋ยวเอาหัวลงกัน
เอาหัวลงก่อนป่าบัดนี้
เดี๋ยวขออนุญาตเอาหัวลงกันนะพี่น้องเด้อ
เอาหัวลงก่อนนะคะ ผู้ใดสนใจก็ฝากติดต่อเพิ่นมาได้นะคะเนาะ
เสียงผู้ใด
ลูกค้าจ้ะลูกค้าเข้าร้านอีกแล้วจ้ะ
เด้อ
คันสวยๆยาวๆ
นี่
เครื่องดีมากนะคะ
นะครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับ วิธีการเบิ้ง ลดองศาอยู่ตรงไม่ตรงยังไงนะครับเดี๋ยวโกตุกสิเปิดให้เบิ้งเพราะว่าการเติมน้ำยาแอร์คือเปลี่ยนใส่กรองแอร์ต่างๆจะอยู่ข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวโกตุกสิสาธิตให้เบิ้ง นะครับ ครับ นะครับการดูนะครับอยู่ในองศาที่ว่ามันหนีศูนย์หนีหัวมันหนีศูนย์หนีนั่นบ่เฮาก็เบิ่งรอยตะเข็บนะครับรอยตะเข็บเคยถือกระแทกแดกดันเคยถือส้นถือกระแทกมาบ่ให้เฮาเปิดหัวเบิ่งจังซี่นะครับพี่น้องนะครับบ่ต้องมีเคล็ดลับอีหยังมากมายนะครับไม่ต้องมีเคล็ดลับอะไรมากมายพี่น้องเบิ่งเลย
เปิดตรงนี้
นั่นนะครับเพราะว่างจังซี่ติดตับนะครับบ่มีการเด้งกระดอนกระเด้งกระดอนออกมานะครับพี่น้องผู้ใดเคยใส่รุ่นนี้สิเข้าใจดีนะพี่น้องนะครับบ่เป็นว่าได้เอามืออยู่เขาแบบนี้ไม่ใช่โกตุกเคยใส่นะครับรถรุ่นนี้นะครับเคยใส่มาก่อนนะครับก็
อืม
เกิดได้ไงมากก็เกิดได้ย้อนรถรุ่นนี้คือกันนะครับก็ถือว่าก็ได้ใส่รถรุ่นนี้ได้สร้างครอบสร้างครัวมากก็คือเป็นตัวนี้คือกันครับพี่น้องนะครับก็ได้ใส่ตัวนี้มาก็ถือว่าล่องจาก
ค่ะ
NPR 115ก็ชื่นชอบก็คือเป็นตัวนี้เป็นการส้นโตคือกันนะครับขับมวลขับสนุกขึ้นเขาปีนไปสุดยอดเลยไอ้นะครับการขึ้นเขาขันปีนไปนะครับยิ่ง ช็อตเด็ดของเขาก็คือเป็นปั๊มแบบปั๊มสายธรรมดาเป็นคันเร่งสายบ่เป็นคันเร่งไฟฟ้าการดูแลการซ่อมบำรุงง่ายนิดเดียวนะครับประหยัดน้ำมันนะครับพ่อใส่พ่อสอยนะครับกับเครื่องยนต์แบบ145แรงม้านะครับกับเพียงพอกับการขับเคลื่อนกับการแบกการหามการลากขึ้นเขาขึ้นภูนะครับพี่น้องกับผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้รถคันนี้ไปใส่ไปสอยนะครับในสภาพแบบนี้
ค่ะ อืม
นะครับขายกันตามสภาพแบบนี้นะครับบ่ได้ตกแต่งแปลงหุ่นทั้งใดทั้งสิ้นนะครับให้พี่น้องมาเบิ่งมาแย่งน้ำกันนะครับพี่น้องสภาพแบบนี้นะครับรอบ่รอก็ตามนี้นะครับพี่น้องกดตุกให้เห็นพ่อเป็นสังเกตครับผู้ใดอยากได้ไปใส่ไปสอยกดเบอร์โทรศัพท์มาที่เบอร์โทรศัพท์ <laughs> ลิ้นพันกัน
โทรศัพท์ เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ 0854468176 นะครับไอ้นะครับ 0854468176 ครับกับอู่โกตุกเจริญยนต์
ฟ้าวละฟ้าว เบาๆป๋าบ่ฟ้าว
หรือกด GPS มาที่โกตุกเจริญยนต์นะครับอยู่ในซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหายากสักหน่อยนะครับเข้ามายากสักนิดนะครับเข้ามาแล้วนะครับขากลับพี่น้องต้องมีรอยยิ้มกลับไปอย่างแน่นอนเอาสำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องมาเพียงสำนี้โกตุกขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ
ค่ะ